ลุ้นพายุหลังกลางเดือนนี้ฝนตกหนักตกแรงฝนแรงมากจับตาหย่อมความอากาศต่ำหนักแรง ย่อมจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุได้หรือไม่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่เก้ากรกฎาคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่จากด้านของลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นเช่นไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านบริเวณพื้นที่ไหนในช่วงนี้ที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วบ้างฝนดินดินปรอยๆฝนตกหนักตกแรงฝนปานกลางหรือฝนไม่ตกเลยเว้นช่วงไปประมาณสองเดือนสามเดือนหนึ่งเดือนหรือเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับซึ่งบ้านของแอดมินเองนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาแล้วนะครับหลังจากฝนหยุดไปตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมและเริ่มมาอีกครั้งเมื่อวานนี้แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฝนเริ่มตกหนักตกแรงนะครับฝนรอบแรกตกแค่ในดินปรอยๆตกพอเปียกพอชุ่มนะครับตกประมาณห้านาทีหลังจากนั้นฝนหยุดไปประมาณสามนาทีก็ตกหนักเข้ามาอีกรอบสองนะคะรอบสองนี้เห็นจะได้ประมาณสามสิบนาทีฝนตกหนักตกแรงตกกระหน่ำเลยนะครับจากนั้นนะครับรอบที่สามมืดมาอีกแต่รอบที่สามมืดมาเฉยๆนะครับแต่ไม่ตกแล้วในวันนี้เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ้านของแอดมินเองนะครับที่บ้านผักบุ้งตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษมีฝนตกฟ้าคะนองลงมาอีกแล้วนะครับแต่แอดมินไม่ได้อยู่บ้านนะครับกลับมาก็เห็นแต่ถนนเปียกต้นไม้ชุ่มชื้นคาดว่าน่าจะตกอีกนะครับแต่วันนี้คาดว่าจะไม่หนักแรงเหมือนเมื่อวานนี้นะครับพื้นที่อื่นเป็นเช่นไรกันบ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนพื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็รอฝนที่จะตกเพื่อที่จะเติมเต็มพืชไร่พืชสวน พืชผลทางการเกษตรเพื่อให้เจริญงอกงามหรือในบางพื้นที่รอน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าวในช่วงนี้นะครับ เมฆมืดอ้อมไปอ้อมมาคาดว่าจะตกแต่รอแหงนมองฟ้าจนปวดต้นคอกันหมดก็ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านซึ่งภาพดาวเทียมที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้เป็นพื้นที่ฝนที่เกิดขึ้นจริงโดยฝนส่วนใหญ่จะมีการกระจายตัวและจะมีฝนตกชุกเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ยังไม่ดีมากนักเท่าที่ควรนะครับ ยกเว้นบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกที่มีลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมได้นะครับและคาดว่าความชื้นจะพัดนำเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลในคืนนี้นะครับ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกดังนั้นต้องระวังฝนตกหนักฝนสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับ จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่อ่าวไทยภาคกลางและภาคใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูงหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทยขอให้เดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับ ซึ่งฝนมากที่สุดในคืนนี้จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่รองลงมากรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนภาคกลาง ภาคเหนือฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่งบริเวณเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน พิษณุโลก และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากในบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม ศรีสะเกษ อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่งบริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละแปดสิบของพื้นที่ตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนนะครับในด้านของการคาดการณ์ฝนในระยะกลาง สิบ วันล่วงหน้านะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ เก้า กรกฎาคม จนถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงแรกนะครับ เก้าถึงสิบ กรกฎาคม ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงประเทศไทยทางตอนล่างนะครับ จะมีฝนตกหนัก จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ทะเลอ่าวไทย และประเทศไทย รวมถึงในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่อีสานทางตอนบนฝนน้อย เนื่องจากลิ่มความกดอากาศสูง จากมหาสมุทรแปซิฟิกแผ่เข้ามาปกคลุม ทิศทางลมแปรปรวนนะครับ ลมในระดับบน ฝนจึงเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำ ส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง สำหรับภาคใต้ ด้านรับลมมรสุม จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ คลื่นลมห่างจากฝั่งสูง สอง เมตร ชาวเรือชาวประมงขอให้ระวังในการเดินเรือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกได้บางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุม และจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง สิบหกถึงสิบแปด กรกฎาคม ลุ้นนะครับในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุม ที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงมีสัญญาณของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนได้หรือไม่ ส่วนการคาดการณ์ฝนนะครับในระยะกลาง จากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับล่วงหน้า ซึ่งเป็นการคาดการณ์ฝนล่วงหน้านะครับ คือในช่วงวันที่ สิบ กรกฎาคม จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบถึงสิบหก กรกฎาคมนะครับในช่วงแรก ฝนฟ้าคะนองพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลางฝนน้อย ส่วนภาคอีสานและภาคใต้ทางตอนล่าง จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง จากนั้น สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและทางตอนล่างจะเพิ่มมากขึ้น ทางภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ จะมีฝนตกชุกหนาแน่นเข้ามาในหลายพื้นที่นะครับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กรกฎาคม พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคม พื้นที่ภาคเหนือ อีสาน รวมถึงภาคกลางบางพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้นะครับ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ฝนจะน้อย เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม ภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตามปกติ ส่วนภาคอีสาน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนได้ดีนะครับ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคม ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลางตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล ยังมีเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนจะเพิ่มมากขึ้นในบางพื้นที่ ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ